ไม่ได้เชื่อมโยงอะไรเราแค่ชอบมันคุณมีความสุขไหมอ่ะถ้าคุณมีความสุขกับมัน คุณก็ซื้อมันไป แต่อันนี้สำคัญนะครับก่อนจะจากกันไปแต่นะ สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระ QA นะครับไร้สาระกับครูแว่น QA ชื่อรายการแม่งไม่เต็มนะฮะสวัสดีซ้ำฮะ คนไทยเรายกมือไหว้กันได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเด็กจะต้องไหว้ผู้ใหญ่เท่านั้นฮะเรานับถือกันมันเป็นประเพณีหนึ่งเหมือนไปต่างประเทศเรา shake hand ไอ้เหี้ยเราไปจับมือกับเด็กกับผู้ใหญ่แม่งก็เหมือนกันเมืองไทยเหมือนกันไม่มีปัญหานะไหว้พระเหลืองไหว้ชุดข้าราชการอะไรก็ไหว้ไป ไม่มีปัญหาเลยนอบน้อมไว้ก่อน มืออ่อนไว้ก่อนมืออ่อนมืออ่อนตีนอ่อนไว้ก่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็มีม็อบเหมือนเดิมนะ ธรรมดาฮะ การมีม็อบเป็นส่วนเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งสังเกตนะ มันจะต้องมีแบบเอาสักหน่อยวะอะไรเงี้ยก็ดูแลตัวเองนะครับพี่ ทั้งสองฝ่ายเลยนะทุกคนก็มาทำหน้าที่ซึ่งกันและกันนะฮะ ก็คู่ปะทะทั้งคู่อ่ะก็บาดเจ็บทั้งคู่ฮะแต่ไม่ปะทะดีที่สุดนะและสุดท้ายก็ต้องนั่งกลางวงเจรจาพูดบ้าเลยมึง วันนี้เรามีเรื่องเล่ามากันแล้วกันนะครับเรื่องเล่าผ่านประสบการณ์ขายเนาะรายการผมอย่างที่บอกนะถ้าใครเคยดูไปเรื่อยๆฮะแล้วแต่ผมจะหยิบยกอะไรมาเล่าให้ฟังแล้วเอ๊ะอันนี้เราไปพลาดตรงนี้มันนี่หว่าเอ้ยวันนี้เราเจอ เรื่องราวประมาณนี้ก็หยิบมาเล่าเป็นอาหารสมองให้เพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ อย่าถือสาว่าความกัน เพราะว่าสินค้าในโลกนี้มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณชอบอยู่แค่อย่างเดียวมันมีหลายๆอย่างอยู่บนโลกใบนี้ครับผมก็เป็นคนที่ขายพวกสินค้าแกดเจิตสินค้าแปลกๆคือผมมีอาชีพหลายอย่างมากนะฮะ มีอาชีพหลายอย่างคือผมสนใจในหลายๆเรื่องนะครับ ซิปโป้ คือไฟแช็กน้ำมันนะฮะทีนี้ที่บ้านเราก็จะขายได้แต่ไฟแช็กน้ำมันนะครับเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหม ไฟแช็กที่เป็นก๊าซ ที่เป็นแก๊สของซิปโป้อ่ะการขายเมืองไทยมันต้องขอมอก.ครับเพราะว่ามันต้องขอมอก.บังคับก็คือจะต้องให้ไปตรวจที่โรงงานเขาว่า คุณก็คิดเอาแล้วกัน ใครจะลงทุนน่ะลงทุนไหม เพราะฉะนั้นถ้าไฟแช็กคุณ ไม่มี มอก.บังคับ ที่เป็นไฟแช็กก๊าซนะคุณไปสังเกตนะไฟแช็กที่คุณซื้อตัว10 บาท5 บาทน่ะมันผ่านมอก.หมดเลยฮะเขาลงทุนคุ้มอะลงทุน1ครั้งเขาขาย โอ้โหเขาขายได้ที ตั้งกี่แสนกี่ล้านชิ้นต่อวันน่ะใช่ไหมไฟแช็ก10 บาทอะที่มันชอบหายอะ ซิปโป้เมืองไทยก็เลยอาจจะยังไม่ได้ไปขอมอก.ครับผมไม่ขอมอก.ปุ๊บขายไม่ได้ฮะจำหน่ายไม่ได้มีในครอบครองได้แต่จำหน่ายไม่ได้ผมเป็นร้านขายจำหน่ายก็ผิดสิครับก็ไม่ได้ขายก็ฉะนั้นก็ตอบคำถามเพื่อนนะฮะ เราจะขายแต่ไฟแช็กที่เป็นน้ำมันนะครับแล้วซิปโป้ที่ผมจำหน่ายที่ร้านทุกรุ่นเนี่ย made in USA ทั้งหมดนะครับ เอาพี่แล้วซิปโป้จีนมีไหม No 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 ผมจะไม่เรียกมันว่าซิปโป้ผมจะเรียกมันว่าไฟแช็กจีนมีขายครับ ตัวไม่กี่บาททำงานได้เหมือนแบบนี้เลยจุดไฟเผาได้เหมือนแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะฮะเผาบ้านเผาได้เหมือนกันมีค่าเท่ากันเลยมันจุดไฟได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่โก้มันไม่เท่แบบนี้เท่านั้นเองนะครับซิปโป้แต่ละตัวมันก็จะมีรุ่นของมันนะฮะรุ่นมันจะอยู่ที่ด้านหลังก็จะเป็นรุ่นหยินหยาง ทีนี้แหละเรื่องเล่าของผมมันก็จะอยู่ที่หยินหยางนี่แหละครับ เท้าความตามเรื่องนะฮะ หยินหยางเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ ที่เป็นดวงวงไฟสองข้าง แล้วแต่เขาจะมีท่าออกกำลังกายด้วยนะผมไม่เคยรำมวยจีนก็เคยดูแต่ในทีวีฮะ บางคนก็ว่ามันเป็น balance การ balance พลังธาตุน้ำธาตุไม่รู้เรื่องจริงผมไม่รู้เรื่องผมเห็นมันอย่างเงี้ย เห็นแล้วนึกถึงประเทศเกาหลีใต้ ผมก็นึกถึงเกาหลีใต้แค่นั้นแหละแต่ผมไม่รู้หรอกความหมายจริงๆของมันน่ะ คืออะไรนะครับ แต่ผมถ้าผมมองแค่มองก็ คงจะเป็นสมดุลแล้ววะคนเราแม่งต้องใช้ทางสายกลางเว้ย ใช้ชีวิตแบบกลางๆ กินอาหารก็ เผ็ดบ้างก็ได้เปรี้ยวหวานมันเค็มบ้างก็ได้จืดบ้างก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่ากินอย่างเดียวเยอะๆ มันจะไม่ดี กินทุเรียนเยอะๆไปมันร้อนกินลำไยเยอะๆไปมันร้อน ต้องกินพืชดับร้อนด้วยต้องกิน อะไรวะมังคุดอะไรเงี้ยกินพืชตัดร้อน แล้วแต่นะฮะ หยินหยางมึงเข้าเรื่องเล่าได้ยังไงคุณ <laughs> วันหนึ่งครับผมก็ทำงานอยู่ในร้านนี่แหละครับเดินก็แก๊กๆไปแล้วตู้ซิปโป้มันก็จะหมุนไปที่หน้าร้านผมจะมีตู้ซิปโป้ผมมีอยู่2ตู้แต่ก่อนมีโอ้มี3มี4 3 4ตู้เลยนะตู้เป็น two tower ตั้งบุบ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 หมุนไปเลยในตู้แม่งมี96ตัว2ตู้รอบ200เต็มตู้เลยเหรอนะไม่เต็ม <laughs> มีสลับสลับมา มีลูกค้าท่านหนึ่งครับ เขาเดินมาอารมณ์ประมาณวัยรุ่นวัยรุ่นแหละผมก็ คือผมแก่แล้วไงแล้วก็แบบผมก็ คือเดี๋ยวคุณลองฟังคำถามนะเขาเดินมาปั๊บปั๊บ พี่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบหยินหยางนี่มากฮะผมชอบมากเลยผมอยากรู้ว่าผมไปสักที่ลายเป็นหยินหยางมาผมมีอุปกรณ์แล้ว ผมมาถามพี่ว่าไอ้หยินหยางแต่ละอันเนี่ยมันเชื่อมโยงต่อกันเหมือนแบบผมก็นั่งฟังเชื่อมโยงต่อกันมันคืออะไรวะ เสริมพลัง หรือเขาจะหาว่ามันเสริมพลังกันบอกว่าแบบตัวนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้มากับสินค้าชิ้นนี้ แล้วชอบมันเสริมพลังผมก็นั่งคิดอยู่พักนึงเพื่อผมจะตอบเขายังไงดีวะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาสนใจ อย่าตีความผิดนะอย่าดูหน้ากูกันสิ <laughs> เขาสนใจ หยินหยาง เขาสนใจเป็นพิเศษ หยินหยางโอเคไหม ผมมองแล้วเขาคงน่าจะสนใจเป็นพิเศษนะแล้วกูจะตอบเขายังไงดีวะเนี่ย ผมก็ถามเขาต่อครับว่า แล้วหยินหยางที่เรามีอ่ะ เรารู้สึกยังไงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกไงผมก็ถามเขา ผมไม่ได้คุยเรื่องสินค้านะไม่ได้คุยว่ามันจะจบที่ไหนนะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวไง <laughs> ผมอยากฟังก็ฟังผมเล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์ขายเผื่อคุณจะได้อะไรนะ ผมก็ถามเขาครับว่าเขารู้สึกว่าเขามีพลังแล้วแบบ เขาดวงดีอ่ะเขาดวงดีเขาด้วยผมก็ถามว่า ผมเริ่มแล้วเห็นไหมผมเริ่มแล้ว เริ่มเป็นผมแล้ว <laughs> คุยกับใครไม่คุยคุยกับกู <laughs> อ่ะต่อนะครับ ผมก็ถามเขาว่าแล้วไอ้ที่ว่าดีอ่ะมันดียังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ เขาก็บอกเขาแบบเขารู้สึกดีเขารู้สึกเหมือนเขามีพลังอ่ะเขารู้สึกเหมือนว่า เขาประสบความสำเร็จอะไรของเขาไม่รู้อ่ะผมก็บอกไหนลองเล่าเรื่องมาสักเรื่องสิไอ้ที่บอกว่ามีไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันดี เขาก็ยกตัวอย่างไม่ได้ครับเขาบอกมันทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกว่ามันมีเนี่ยแล้วถ้าผมมีเยอะๆอ่ะแบบพลังมันจะเสริมกันไหมมันจะดับฤทธิ์กันไหมอ๋อมันมีสองด้านไม่เสริมก็ดับใช่ไหมผมก็นึกต่อแล้วผมก็ถามต่อว่าแล้วที่นายมีอ่ะที่นายมีอย่างเนี้ยรู้สึกว่านายประสบความสำเร็จแต่นายบอกอะไรไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้นะนายประสบความสำเร็จแต่นายบอกมันไม่ได้อ่ะบอกว่าเอ้ยชิ้นนี้งานนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้อันนี้ประสบความสำเร็จเพราะอันนี้ นายอธิบายมันได้ไหม เขาก็เงียบๆไปเว้ยเหมือนเขาเริ่มจะไม่ค่อยชอบผมละเหมือนเขาแบบ เข้าใจไหมผมไม่ได้สนใจอย่างรุนแรงแบบเขาผมแค่ถามว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันมีความสุขมันดีจริงมันถูกหวยไหมเฮ้ยอยู่ซื้อมานี่ไปสักมาปุ๊บพรุ่งนี้อยู่ๆมีคนโอนคอนโดมาให้เลยอยู่อีกวันแม่งมีรถป้ายแดงเดินเข้าโชว์รูมแม่งดึงคอเข้าไปโชว์รูมอ้าวไอ้หนุ่มเอารถไปคันนึง คุณโชคดีแบบนั้นไหมอะ ถ้าคุณโชคดีแบบนั้นคุณ เล่าประสบการณ์ของแต่ผมไม่ได้พูดไอ้ท่อนหลังนะเพราะผมฟังดูมันคงกวนตีนอะ <laughs> คือผมอยากรู้ไงที่เขาว่าโชคดีมันคืออะไรแปลคำว่าโชคดีเป็นคณิตศาสตร์ให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากรู้ เท่านั้นเองแล้วผมก็เลยบรรทัดสุดท้ายเขาก็เริ่มแบบ คือผมเริ่มไม่คุยกับเขาว่าผมเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เขารู้สึกอะสุดท้ายผมก็ตอบไปว่าอะไรรู้ไหมฮะ แล้วไอ้สิ่งที่คุณมีอ่ะมันทำให้คุณมีความสุขไหม มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขไหมคุณรู้สึกว่าฉันดีใจมากที่เกิดมากับสัญลักษณ์เนี้ยแล้วฉันพร้อมที่จะสะสมมันอ่ะฉันชอบมันถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบมัน คุณมีความสุขกับมัน คุณ happy กับมันอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณหลงใหลคุณคลั่งไคล้มันมากคุณชอบมันอ่ะคุณชอบสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ว่ามันจะขึ้นอยู่ที่ไหนถ้าคุณเห็นคุณซื้อได้คุณอยากจะซื้อครอบครองมันอ่ะ คุณก็ซื้อไม่มีปัญหาเพราะมันทำให้คุณมีความสุข เท่านั้นเลยครับ แล้วเขาก็เดินจากไป <laughs> ผมก็ไม่รู้เขาเข้าใจผมหรือเปล่า <laughs> แต่ผมกำลังบอกเพื่อนๆว่า ทางสายกลางนะครับพอดีพอดีแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเราโชคดีเราเชื่อมโยงพยายามเชื่อมโยงให้เรื่องให้มันได้หน่อยว่าเฮ้ย อธิบายมันได้ไหมว่ามันคืออะไรผมอยากรู้จังนะครับถ้าคุณวันดีคืนดี คุณได้ไม้บรรทัดศักดิ์สิทธิ์มาอันนึงมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูโชคดีจังเลยเว้ยกูถือไม้บรรทัดนี้ออกไปวันเนี้ยกูจะต้องเจอทองแล้วคุณเจอจริงๆแล้วคุณเจอทุกวัน ผมจะสนใจละว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมคุณถือนี่ไปแล้วคุณเจอทองทุกวันเลยวะคุณถือเฮียนี่ไปแล้วซวยจริงๆนะพี่ถ้าถืออันนี้ไปหมาจะกัดที่ขาขวาตลอดเลยอะออกไปแล้วหมาเหี้ยหมาแม่งกัดกูวางปุ๊บหมาแม่งเงียบกูจับหมาแม่งวิ่งมา อะไรอย่างเงี้ยพยายามอธิบายอย่างนี้ให้ได้ เฮ้ยครูกวนตีนเหรอเปล่าผมไม่ได้กวนตีน <laughs> ผมแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์อย่างนั้นได้ป่ะแสดงว่ามึงมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ติดตัวแล้วล่ะ เราจะต้องไปนาซากันแล้วไปพิสูจน์เราจะรวยกันแล้วเว้ย เราจะรวยกันแล้วเรามีแค่นี้แล้วเราแม่งหมาแม่งกัดตลอดเดี๋ยวเราไปนาซากันเรารวยแล้วเว้ย ไปด้วยกัน แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นพิสูจน์แล้ว ถือระวังมันก็ไม่ได้มาทุกวันนี่หว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงอะไรเราแค่ชอบมันคุณมีความสุขไหมอ่ะถ้าคุณมีความสุขกับมัน คุณก็ซื้อมันไป แต่อันนี้สำคัญนะครับก่อนจะจากกันไปแต่นะ สำคัญเลยนะครับอันนี้แต่อันนี้สำคัญมากนะฮะฟังรายการผมอาจจะได้ประโยชน์ไปบ้างนะครับ แต่ อย่าเชื่อมโยงกับมันจนขาดมันไม่ได้ มันจะทำให้คุณ ไม่โอเคอ่ะยกตัวอย่างให้ฟังนะผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุตินะครับผมเป็นคนที่ชอบไฟแช็กอันนี้มากเลย ผมได้ติดตัวมาไม่ว่าจะได้มาจากอะไรก็ตามใครให้ผมมาหรือ คุณพ่อให้มาคุณแม่มาปู่ย่าตาทวดให้มึงมา ให้มึงเก็บเอาไว้ แล้วผมติดตัวทุกวันผมมีมันทุกวันผมขาดมันไม่ได้ เพราะผมไม่เคยขาดมันผมไม่เคยวางมันทิ้งไปไหนนะครับ ทุกวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้นะฮะเพียงแต่ว่าโอเคอาจจะยกตัวอย่างไม่ดีนะครับผมเอาใหม่ ผมคิดว่าอันนี้นะ มันคือโทรศัพท์มือถือฮะ มันคือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เอานี้ทีนี้ละมึง ออกจากบ้านลืมตังค์กับลืมโทรศัพท์กลับมาเอาอะไรเอาได้อย่างเดียว ผมเอาโทรศัพท์นะ เพราะผมต้องรับโทรศัพท์ ผมสามารถใช้โทรศัพท์หาเงินได้ผมสามารถโอน banking ได้คือชีวิตผมแม่งไปผูกพันอยู่กับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง นึกภาพออกไหม แต่ผมกำลังมองว่าเฮ้ยถ้าคุณมีวัตถุที่คุณจะต้องแต่มันเป็นโทรศัพท์นะซึ่งมันเป็นยุคดิจิตอลปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นต้องผูกพันกับมันอะเพราะเราต้องใช้มันทำงานถูกไหมแต่โอเค let's say ว่า แล้วถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นมันหายอะ ชีวิตคุณเพี้ยนไหม อาจจะเพี้ยนทางด้านธุรกิจนะผมยกตัวอย่างกลับมาที่ไฟแช็กใหม่ถ้าสมมุติผมมีไฟแช็กนี้ติดตัวนะครับติดตัวเชื่อติดตัวมานานแล้วแล้ววันดีคืนดีอะ เราไปไหนกับมันเราผ่านประสบการณ์มากับมันเราไปที่ไหนเราก็เห็นมันเห็นมันเห็นมันตลอดแล้ววันดีคืนดีมันหายไป ชีวิตคุณจะเฟลไหม ผมว่าเฟลนะมันเคว้งอ่ะมันเหมือนวันหนึ่งเรามีไอ้เหี้ยนี่ติดใจอยู่แล้วมันหายไปอ่ะ มันเคว้งแสดงว่าจิตคุณไปจับอยู่กับไอ้นี่แล้วแล้ววันนั้นคุณจะอ่อนแอลง เพราะฉะนั้น อย่ารักอะไรมาก อย่าหลงอะไรมากอย่ายึดติดกับอะไรมาก วางมันลง อย่าไปยึดมันแค่ชอบซื้อมาต่อเล่นวางพออย่าไปหลงไหลอย่าไปคลั่งไคล้ ทางสายกลางเหมือนเดิม บวชไหมมึงบวชไหมบวชแล้วเป็นทิศแล้ว ไอ้ที่ได้มานี่ไม่ได้ได้จากบวชเลยนะบวชเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟัง อย่าไปยึดติดกับมันอย่าไปทำตัวที่สูงว่าเฮ้ยเราจะต้องมีมันไปตลอดจะต้องไปที่ไหนทุกที่เราจะต้องพกมันไปด้วย พอได้แล้วไอ้ทิศวันดีคืนดีมันหายจากมึงไปแล้วนะมึงจะอ่อนแอมากเฮ้ยมึงไม่มีชีวิตมึงเหวอเลยนะ มึงยืนได้ด้วยตัวเองไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะบางคนได้เห็นเป็นประโยชน์ก็โอเค อย่าไปยึดมันมากอย่าไปยึดติดกับมันมาก เปลี่ยนมั่งฮะเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เปลี่ยนบรรยากาศมั่งอย่าอยู่กับบรรยากาศเดิมๆเปลี่ยนมั่งปรับมั่งอย่าไปยึดติดมันผ่านมาแล้วช่วงเวลาผ่านไปเราไม่ได้เดินเวลาผ่านมากับมันหรอกเราแค่มีมันอยู่ติดตัวแค่นั้นแหละมันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยคนที่เดินผ่านชีวิตมาได้เนี่ยก็คือตัวมึงอย่างอื่นอย่าเอาจิตไปจับมันเปิดมันเปลืองนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> อาจจะเปิดฟังดูเป็นเพื่อนคุณในเวลาที่คุณขี้ในห้องน้ำอาจจะมีประโยชน์แก้เหงาก็ สนใจก็มาดูได้นะครับผมมีไฟแช็กซิปโป้แล้วก็เรื่องเล่าจากการขายวันหลังมีเรื่องอะไรเจออีกผมก็จะหยิบมาเล่าอีกสวัสดีครับ